นายอำเภอปราณบุรีได้เปิดโครงการโคกหนองนาโมเดลค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่บ้านนาห้วยตำบลปราณบุรี จัดให้มีพิธีเปิดโครงการโคกนาโมเดล โดยมีนายปรีดาสุขใจในอำเภอปราณบุรี เป็นประธานเปิด พร้อมด้วยนางขวัญเรือนโสธน พัฒนาการอำเภอปราณ จิตอาสาและประชาชนในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมพัฒนาครัวเรือนต้นแบบ เอามื้อสามัคคี ณ พื้นที่ครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล แปลงนาของนางสุนันท์ทองจุ้ย บ้านนาห้วยหมูสาม ตำบลปราณบุรี อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กิจกรรมดังกล่าวเป็นการสร้างกระบวนการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประสานความร่วมมือ บูรณาการกิจกรรมโครงการพัฒนาของหน่วยงานทุกภาคส่วน โดยการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ ผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมกันปลูกแฝกบริเวณขอบสระเก็บน้ำ เพื่อป้องกันการพังทลายของดิน เรียนรู้การทำนาหมัก และผสมปุ๋ยใช้เอง นอกจากนี้ยังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินชีวิตตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ โดยมีนางสาวพนารัตน์พุ่มซ้อน รู้สึกยินดีที่ได้เป็นศูนย์เรียนรู้การทำโคกหนองนาโมเดล ให้กับคนในชุมชน และจะใช้ความรู้ที่ได้ไปอบรมมาถ่ายทอดให้แก่ผู้อื่นต่อไป เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างความมั่นคงในการประกอบอาชีพของผู้เข้าร่วมโครงการ